สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ก็มี FC ทางนอร์เวย์เนาะเพิ่นนั่น โอนเงินมาให้พ่อเด่นให้มอบให้คุณแม่กับน้องตั้งเนาะ ก็คนละ500ก็เพิ่นก็บ่ประสงค์ออกนามเนาะก็ขอขอบคุณคุณพี่หลายๆเด้อที่เอ็นดูน้องตั้งกับคุณยายก็พ่อเด่นก็ขอขอบคุณหลายๆ
ค่ะขอบคุณหลายๆ
ก็ให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงมีเงินทองร่ำรวยเงินทองเด้อ ครับก็ขอขอบคุณหลายๆขอบคุณที่มอบเงินให้เพิ่นเด้อวันนี้เด้อ จับน้ำกันนะ สองคน จับสองมือแม่จับสองมือเลย ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้ออัน FC ทางนอร์เวย์ก็ได้เพิ่นเอ็นดูน้องตั้งครับคุณแม่เพิ่นว่าให้สู้ๆเด้อเพิ่นว่าบ่ต้องท้อถอยกับชีวิตเด้อ
ครับ
บัดนี้เอาไว้ให้น้องตั้งอวยพรให้เพิ่นบัดนี้
ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอให้ร่ำรวยนะครับ สิ่งใดบ่ดีก็ขอให้ปัดไป สิ่งใดดีก็ปัดเข้ามาในครอบครัวเด้อครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ ครับ
คุณแม่ก็
ค่ะ คุณแม่ก็สิอวยพรให้ท่านที่อยู่นอร์เวย์นะคะบ่ประสงค์ออกนามค่ะ เพราะว่าคุณที่ใจบุญที่สุดค่ะ ที่เอาส่งเงินมาให้น้องตั้งกับแม่จันลาค่ะ
บอกให้เลย
ขอให้ ครอบครัวและก็ถ้าเป็นโสดก็ขอให้ ท่านจงพบแต่ความสิ่งที่ดีๆค่ะ แล้วก็ที่มอบเงินให้ส่ำนี้ก็ขอให้ร่ำให้รวยหลายสิบเท่าพันเท่าเด้อค่ะเด้อ ขอให้สุขภาพของท่านจงแข็งแรงค่ะ พ้นจากโรคภัย ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับพี่น้องคลิปนี้ก็จะไปซ้ำนี้เนาะวันนี้คือคลิปขอบคุณ
เอาไว้
วันนี้คือคลิปขอบคุณเนาะที่เพิ่นส่งเงินมาให้เนาะขอขอบคุณหลายๆขอเด่นก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
ส่งให้ ค่ะ ค่ะ
วันนี้พอเด่นสิถ่ายทำซีรีส์ให้พี่น้องได้เบิ่งนะเพราะว่าแฟนๆเพิ่น ที่ของคุณแม่กับน้องตั้งเพิ่นเรียกร้องมาหลายเพิ่นอยากเห็นภาพแบบบ้านๆที่คือเฮาเคยถ่ายเฮาอยู่ในไทยนำที่เฮาไปถ่ายนำป่านำหยังที่มันเป็นป่าหญ้าป่าหยังเพิ่นว่ามันสวยงามหลายเพิ่นอยากเห็นภาพนั้นอีกเพิ่นเบิ่งแล้ว
ค่ะ
เพิ่นเบิ่งคุณยายกับน้องตังแล้วเพิ่นมีความสุขนำเพิ่นยิ้มไปนำ
ค่ะ
เพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นว่าเพิ่นรู้สึกมีความสุข เพิ่นเลยก็อยากให้ถ่ายให้เห็นดูๆจังซี่นะ
ค่ะ
ก็ประเด็นก็สิพยายามเด้อพยายามเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งประเด็นก็สิถ่ายทำอยู่ตลอด คันถ้ามื้อใดเพิ่นพักผ่อนประเด็นก็สิบ่กวนเพิ่นให้เพิ่นพักผ่อนมื้อใดเพิ่นบ่ ก็คือมื้อนี้ล่ะมื้อนี้เพิ่นพักผ่อนแล้วแม่นบ่พักผ่อนแล้วนำมื้อแลงเพิ่นก็ตื่นมาเพิ่นก็มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งคุณแม่เพิ่นเมียย้อนว่าเพิ่นไปหาเห็ดกับน้องตั้งเอง น้องตั้งก็จะว่าเรานอนเว้นจังซั่นจังซี่เด้อพี่น้องเราก็เป็นเด็กน้อยอยู่ก็เราอยู่กินคันพอเด่นเว้าตามหลักนี่พอเด่นซ้ำนี่พอเด่นบ่ทันเฮ็ดเวียกซ้ำเด้นี่เรายังนึ่งข้าวนึ่งน้ำอยู่พอเด่นยังขี่รถเลาะอยู่ก็ถือว่าเราดีเติบว่าถ้าว่าทำรู้จักทำการทำงาน พอเด่นก็ฮักเราแบบลูกเต้าแบบลูกผู้หนึงอันคุณแม่นี่ก็ฮักแบบแม่อีหลีเจ้าของอีหลีบ่แม่นว่า ฮักแบบเขยกับแม่เฒ่าเด้ ฮักส่ำแม่อีหลีเลย เพราะว่าพ่อเด่นก็มาอยู่นำเพิ่น มาอาศัยเพิ่น ที่ดินทอดอนนี่ก็มีแต่ของเพิ่น ของลูกสาวเพิ่น ก็ของยายแบ่งให้นี่ละ บัดทีนี้พ่อเด่นก็ฮักเพิ่น ดูแลเพิ่น เพราะว่าคือจั่ง FC ถามพ่อเด่นมาหลายเนาะว่า เฮ็ดขึ้นมาจั่งซี้ เฮ็ดให้ผู้ใด ไถจั่งซี้ ไถนานี่ให้ผู้ใด อยู่นำกันนะพี่น้อง เฮ็ดนำกัน กินนำกัน คือให้ FC ทุกคนเข้าใจ พ่อเด่นเป็นคนเฮ็ดอยู่ แต่ว่าคุณแม่กับน้องตั้งก็ดูแลซอย ก็กินนำกัน อยู่นำกัน มีหยังก็เฮ็ดนำกันนี่ละ เพราะว่าบ่ได้แบ่งของเพิ่นของโตนะ อยู่นำกัน กินนำกัน ครับ
แม่ก็แก่แล้วเนาะค่ะเนาะ อาศัยลูกเขยลูกสาว แล้วก็อาศัยผัวนี่แหละค่ะ เพราะว่าให้เพิ่นเฮ็ดให้อยากให้กิน ปล่อยไว้รกก็รกอยู่นี่แหละค่ะ จนด้วยบอกให้ลูกเขยขึ้นมาอยู่นำแม่แหน่ แม่ก็บ่ได้เฮ็ดได้ ฮกก็ฮกอยู่นี่ได้ ก็เลยได้ขึ้นมา บ่ช้าเมียเพิ่นก็สิขึ้นมาอยู่คือกัน
เพราะว่าคนมันเก่งคนละทางเนาะ คุณแม่เพิ่นก็เก่งหาเห็ด คือจั่งพ่อเด่นนี่ก็เก่งถ่ายคลิป เก่งเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้
อาศัยลูก น้องตั้งนี่ก็เก่ง อาศัยเต้าไปนี่แหละค่ะ
ครับ คลิปนี้
ไปนี่แหละ อายุเฮาก็หลายแล้วค่ะ ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ที่กดไลค์กดแชร์
ครับผม
กดรูปหัวใจให้พ่อเด่น ให้น้องตั้ง แล้วก็ให้แม่จันลา แล้วก็น้องอีคิวค่ะ
ครับ
กดไลค์กดแชร์ กดมาไอ้วิถีชีวิตอิส channel บ้านดงสารของพ่อเด่น
วิถีชีวิตบ้านดงสาร channel
ค่ะ วิถีชีวิตบ้านดงสาร channel แล้วค่ะ เดี๋ยวนี้ไปเปลี่ยนใหม่
ครับ ถ้ามักคลิปของพ่อเด่นน้องตั้ง คุณแม่จันลาก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ครับผม คลิปนี้พ่อเด่นก็สิไว้ส่ำนี้เนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ซับตะไคร้นำ